สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่างกวางนะครับช่างกวางอยู่อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผมบ้านของคุณตาลนะครับผมขึ้นเสาเอกเสาโทช่วงปีใหม่นั่นแหละวันนี้ได้มาส่งคุณแม่พอดีคุณตาลแกทำงานอยู่กรุงเทพครับผมเดี๋ยวพาไปดูครับด้านในจะฟังก์ชันเป็นยังไงไปช่างกวางจะพาไปดูกันครับบ้านหลังนี้นะครับเป็นบ้านทรงโมเดิร์นครับผมยกสูงอยู่ที่55เซนครับด้านหน้ามีระเบียงด้านหน้าออกมา2เมตร50ครับบันได3ขั้นครับผมมีเสาโชว์หน้าบ้านนี่ตกแต่งด้วยหินตามสไตล์ของช่างกวางกันแหละสีดำแถมไฟกิ่งหน้าบ้านให้อีก3ตัวด้านบนนุ่นบัวครับนี่บัวตั้งใส่ แต่งด้วยสีส้มเพื่อตัดลายทรงโมเดิร์นครับผมตรงนี้บัวนี่ก็ตกแต่งด้วยผนังรุด้วยไม้ฝาเชื้อราครับผมไม้ฝาเชื้อราแล้วก็ทาด้วยสีตัดกันเปื้อนข้างบ้านเพื่อให้ผสมผสานออกมาตัดสีส้มสีขาวด้วยก็บัว8เซนเข้ากันกึบกับอันนี้อลูมิเนียมสีดำครับผมตามมาดูครับด้านหน้านี่ก็เป็นราวเหล็กครับผมกันตกนะครับกันตก ช่างดิดจัดให้ครับผม ก็จะมีลูกตั้งมีตัวตั้งขึ้นมาประมาณ6เซนครับจะได้ดูเป็นโมเดิร์นนิดๆครับไม่ใช่นิดๆนี่แหละโมเดิร์นแต่งออกมาได้มีสีสันครับผมส่วนด้านหน้าบ้านนี่เด้อเจ้าของบ้านแก สั่งมาให้เป็นรูปปลาคือกันแต่ว่ารูปปลาอันนี้เป็นหลากสีสั่งมาจากอุบลแกว่า ทาสีออกสีฟ้าๆเหลืองๆเขียวๆมองมาก็ดูสดใสให้บ้านมีสีสันเพิ่มขึ้นไม่ดูจืดจางส่วนสีบ้านนี่ก็เป็นสี TOA 10 ปีขนาด10 ปีครับผมประตูก็เป็นสีบานสไลด์ออกซ้ายขวาเลยครับสไลด์ออกซ้ายขวา มาเป็นห้องโถงใหญ่ครับผมเป็นฝ้า2ชั้นครับผมอันนี้กำลังคิดเลยฝ้า2ชั้นแล้วก็มีไฟซ่อนอยู่ข้างในตกแต่งด้วยโคมไฟ สวยงามครับตัวนี้แล้วก็ไข่ไฟดาวไล่4ดวงครับห้องโถงกว้างครับกว้างกว้างดูแบบพื้นที่แบบนั่งเล่นได้สบายเข้ามาก็เย็นครับฟังก์ชันบ้านหลังนี้จะเป็น4ห้องนอน1ห้องครัว2ห้องน้ำแล้วก็มีห้องพระเพิ่มเติมอีกแล้วก็1ห้องโถงเรามีระเบียงหน้าบ้านอันนี้ใช้งานได้สบายสบายครับไม่แคบครับไม่แคบบ้านหลังนี้เป็นคอสลออิฐแดงนะครับภายในก็เป็นสีขาวนี่แหละครับนี่ สีขาวออกมากำลังฮิตเลยครับตอนนี้ ส่วนพื้นครับห้องโถงออกมาเนี่ยก็จะเป็นสีลายไม้เขามาดูห้องนอนที่หนึ่งก็จะเป็นสีหินอ่อนครับที่นี่ เลือกไปเป็นสีหินอ่อนส่วนโคมไฟก็จะให้เป็นซาลาเปา1ดวงแล้วก็มีดาวไล่อีก4ดวงครับตามสไตล์ช่างกวางครับแถมให้ฟรีเลยอันนี้ก็เหมือนกันครับห้องนอนที่2ก็คือกัน จะเป็นห้อง3เมตรคูณ3เมตร50นะครับห้องนอนก็ไม่ใหญ่ไม่เล็กจนเกินไปถือว่าพอดีเลยครับใส่ตู้ได้เตียงนอน6ฟุตได้สบายสบายก็เดินมาห้องที่3ครับห้องที่3ห้องนอนที่3ก็ คือกันความกว้างความยาวคือกันครับผมไฟก็ให้คือกันเลยครับสวยงามจะใช้อันไหนก็ได้เปิดไฟหลอดหนึ่งเสีย เราก็ใช้หลอดหนึ่งครับผมประตูครับผมประตู เนี่ย ประตูก็จะเป็นบานคล้ายๆมินิมอลนิมอลหน่อยนึงครับผมลูกบิดก็จะเป็น ไม่ใช่ลูกบิดนะครับเป็นข้าวกวางเป็นข้าวกวาง <laughs> ถัดมาจากห้องที่3นะครับตรงข้ามกันก็ห้องที่3เลยก็จะเป็นห้องพระครับห้องพระ ห้องเล็กๆเป็นห้องพระสวยงามครับอันนี้ ก็จะมีบานหน้าต่างเล็กๆอยู่ด้านหลังเพื่อเปิดเอาลมความโปร่งใสออกมาครับผมถัดจากห้องพระมาครับผมประตูก็จะเยื่องออกมากับห้องครัวครับ ประตูเยื่องออกมาห้องครัวจนถึงตรงนี้ห้องนอนก็ยังเป็น พื้นสีขาวเหมือนเดิม หน้าต่างช่องแสงนี่ก็จะเป็นเรียวยาวนะครับสี่เหลี่ยม50สูงจากเมตร40เมตร50นี่เลยครับต่อไปเป็นโซนของห้องครัวอันนี้เจ้าของบ้านเพิ่มเติมนะครับช่างกวางไม่ได้ให้ครับ เจ้าของบ้านเพิ่มเติมห้องครัวฟืบออกมาครับ เคาน์เตอร์ครัวนี่สวยงามครับเคาน์เตอร์ครัวนี่เจ้าของบ้านเอามาเองนะอันนี้ เนี่ยบานใหญ่เลยจะได้ล้างกระทงกระทะได้ครับผม หนังตัวนี้เนาะผนังนี่ช่างกวางก็ปูให้สุดเลยนี่เห็นไหม ปูให้สุดเลยสุดผนังเลยส่วนบานนี่ก็จะให้บานคู่2บานบานเดียว1บานครับผมอาจจะเป็นบานแก๊สก็ได้ครับอีกบานหนึ่งเพื่อจะใส่แก๊สครับผม โอเคครับสวยงามให้ทั้งหมด4เมตรนะครับช่างกวางให้4เมตรเคาน์เตอร์ครัวนี่ให้ไม่เกิน4เมตรถัดจากนั้นมาคือเจ้าของบ้านจะไม่เอา <coughs> ห้องน้ำเนี่ยอยู่ในห้องนอนจากห้องเลยก็คือเอามาใช้ด้านนอกหมดเลยเพื่อที่ว่าใครเข้าก็ได้จะมีเคาน์เตอร์ให้นะครับนี่เคาน์เตอร์แล้วก็อ่างเจ้าของบ้านเขาเลือกเป็นแบบนี้ก็เลยสร้างเป็นเคาน์เตอร์ออกมาแล้วก็มีกระจกครับกระจกแล้วก็จะมี ชักโครกที่เป็นแบบสไตล์ของช่างกวางใส่ประจำครับผม จะแถม rain shower ให้ครับผม ส่วนสายทำน้ำอุ่นนี่เจ้าของบ้านต้องแจ้งช่างกวางก่อนเด้อไม่ใช่ว่าเอ้ยทำไมไม่เดินให้อันนี้อ่ะมันจะเป็นส่วนนอกเหนือจากไฟฟ้า ในตัวบ้านแล้วถ้าเกิดว่าอยากเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นสายแอร์หรือว่าสายเครื่องทำน้ำอุ่นแจ้งช่างกวางเลยจะมาว่าช่างกวางเอ้ยทำไมบ้านนู้นก็ได้บ้านนี้ก็ได้ช่างกวางใจดีให้บอกได้ก่อนเลยครับว่ามาทางห้องดูมาห้องน้ำที่2คือกันนะครับคือกันเป๊ะเลยสภาพเดียวกันเลยครับให้เหมือนกันครับสไตล์เดียวกันอันนี้มีเครื่องทำอุ่น1อันเจ้าของบ้านก็เอามาติดแหละ มาดูหลังบ้านครับหลังบ้านปรับสภาพเรียบร้อยแล้วก็จะทำน่าจะทำครัวเลยครับนี่กำแพงแกก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวช่างกวางจะไปส่งบ้านหรือว่าจะไปอัปเดตหน้างานตรงไหนหรือว่าจะไปเซ็นสัญญาตรงไหนก็ฝากติดตามช่างกวางเลยครับฝากติดตามผลงานฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยครับฝากติดตามด้วยครับช่างกวางสร้างบ้านรีวิวบ้านสวัสดีครับ